สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชว์คุณธรรมเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องบันเทิงกันนะครับ
เก็บลูกโทเขา
โดยในคลิปนี้เออจะเป็น
ตอแหล
เรื่องเกี่ยวกับซูเปอร์เซนไตอีกแล้วนะครับโดยแต่จะมีเหล่าเมทัลฮีโร่มาปนเพราะว่านี่คือคลิปสกู๊ปมาทำความรู้จัก Space Squad
ใบ มันเลย
และเหล่าสมาชิกทั้งหมดนะครับ ซึ่งหน่วยนี้จะเป็นการรวมกันระหว่างซูเปอร์เซนไตและเหล่าเมทัลฮีโร่แต่เฉพาะบางส่วนนะครับ ที่ที่ถูกจัดได้โดยเหล่าสมาสหพันธ์ตำรวจอวกาศสุดเฮงซวยหน่วยพวกนั้นแหละครับ
อะไร มันคงไม่ว่าหนูพูดว่า
ซึ่งสมาชิกจะมีใครบ้างไปดู โดยเริ่มต้นที่ฝั่งเมทัลฮีโร่ครับ
เดี๋ยวโดน
ขอเริ่มต้นด้วยเหล่าเน็กเหล่าตำรวจอวกาศ Next Generation สามคนทั้งสามคนนะครับ ครับซึ่งก็เป็นผู้สืบทอดเจเนอเรลของเหล่าสามเมทัลฮีโร่รุ่นแรกอย่างอย่างตำรวจอวกาศเกบันตำรวจอวกาศชาลิบันตำรวจอวกาศไชเดอร์นะครับ
ไหม ก็คือ
ซึ่งจะมีใครบ้าง เริ่มต้นด้วย ตำรวจอวกาศเกียร์บันไทจีนะครับดีไซน์ก็ต่างจากรุ่นแรกเลยนะครับ ต่อมาก็ตำรวจอวกาศชาลิบันรุ่นที่สองดีไซน์ก็ไม่ได้ต่างจากรุ่น
เอาเพชรไหม
รุ่นรุ่นรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาก็ไชเดอร์รุ่นสองดีไซน์ก็ไม่ต่างจากรุ่นแรกเลยครับ ทำไมสองตัวนี้ดีไซน์ไม่ต่างจากรุ่นแรกแต่ทำไมเกียร์บันไทจีถึงต่างจากรุ่น แรกไปเนี่ยเปลี่ยนดีไซน์ไปเยอะไอเป็นดีไซน์ต่างอย่างนี้ ครับแต่ก็ช่างเถอะ ต่อมาก็ ต่อมาก็จิ้งจอกอวกาศจัสเปียนนะครับนี่เท่ไหมเนี่ย
ได้ ป้ามันดื่มน้ำของเลย
ต่อเจรายารุ่นไอ้นินจาโลกเจรายารุ่นสามคนละคนกับรุ่นสองรุ่นหนึ่งนะครับ
ล้มโก
รุ่นรุ่นรุ่น
มึงมาแก้ไขใช่ไหม
รุ่นหนึ่งนี่มีซีรีส์ของตัวเองรุ่นสองไม่มี
กูไม่ให้อะไรพวกมึงอีก
ไปโผล่ในนินจา ส่วนรุ่นสามก็มีอยู่หน่วย Space Squad นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
อะไรก็ใส่
ครับแต่จะบทจะเด่นกว่าชาลิบันรุ่นสองหน่อย
พวกโทรทัศน์ตอแหล
นะครับเออ ต่อไปโผล่ในภาคคิรันเจอร์ปะทะ Space Squad แต่ก็ยังไม่เท่าไชเดอร์รุ่นสองกับเกียร์บันไทจีนะครับ ต่อมาก็ตำรวจเหล็กจีบัน ไฟเออร์จากจากหน่วยจากเออหน่วยหน่วยตำรวจพิเศษเอ่อ เอ่อวิงสเปกเตอร์นะครับมา ดาร์ฟเรเดอร์อ่าอ่าจากจากหน่วยจากหน่วยหน่วยมือปราบผู้พิทักษ์เอ็กซิสดราฟนะครับ หุ่นยนต์ตำรวจมือปราบผู้พิทักษ์เจฟเฟอร์สันเจฟเฟอร์สัน for justice เอ่อ fight for justice อะไรว่าไปเออ นะโชว์ของละครกับ
หยุดยัง
ไม่ใช่ผมนะครับเออไม่ใช่ผมนะครับคนละโชว์กันเนี่ยเนี่ยโชว์จากหน่วยหน่วย
กูเดินไปไหน
หน่วยหน่วยหน่วยพิหน่วยหน่วยมือปราบพิฆาตเอเลี่ยนบูสวาดนะครับ เนี่ย เออไม่มีชื่อเออซึ่งชื่อจริงก็ชื่อโชว์แหละครับโชว์ <laughs> อ่าไม่ใช่โชว์คุณธรรมนะเจ้อ
เอเลี่ยน
เออ เออ ต่อมาก็บูบีเอ่อจากจากนรกกอเลบีไฟเตอร์ บีไฟเตอร์คาบุโตะเอ่อว่าจากจากนรกกอเลบีไฟเตอร์รุ่นรุ่นใหม่รุ่น ใช่ครับ ผม ในบรรดาเหล่าเมทัลฮีโร่ที่ผมรู้จักก็มีเพียงแค่ บูโฟบูสวัสดกับ บีไฟเตอร์ภาคแรกนะครับเนี่ย ผมรู้จักผมเคยดูสองเรื่องนี้มาแล้วนะครับที่ที่เหลือนี่ยังไม่เคยดูเลยแต่ไอเกียร์บันไทป์จีฉบับ movie นี่ก็เคยดูนะครับผมเออก็เคย ครับผมสนุกมากเออเลยรู้จักเกียร์บันไทป์จีมากกว่าเกียร์บันรุ่นหนึ่งนะครับ
กลับไปหาอื่น
ผมเออ ครับผมแต่ไอที่น่าสงสัยนั่นก็คือ นั่นคือ เออ นั่นคือเออไอห้าไอห้าตัว ไอห้าไอไอห้าตัวนี้ยกเว้นเจฟเฟอร์สันครับ
อะไร ดวงป่าคนก็มี
แม่มาจากไอพวก ไอพวกหน่วยทีมหน่วยเมทัลฮีโร่ที่มาเป็นทีมมาจากซีรีส์เมทัลฮีโร่ที่เป็นทีมนะครับทำไมไม่มากันสักทีทำไมมาแค่แค่ไอพวกตัว
คนป่า ยศ มีปั้น
ตัวพระเอกวะตัวตัวเอกวะทำไมไม่มาทั้งทีม
ทีละตัวละตัว
เนี่ยเออแต่ก็ช่างเถิดเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นฝั่งของซูเปอร์เซนไตนะครับ
ระเบียบรัฐ พงพนิช
ซึ่งสมาชิกก็โอ้โห
ที่หน้า
โอ้โหเยอะเยอะกว่าฝั่งเมทัลฮีโร่หน่อยนะครับเนี่ยกว่าจะ
สารกิจ เจที
เออแถมแถมกว่าจะเล่าเสร็จก็ก็เออก็ไม่นานกว่าจะ ซึ่งจะมีใครบ้างเริ่มต้นด้วย เหล่าห้าตัวเอกหลักจากขบวนการมือปราบผู้พิทักษ์เดกาเรนเจอร์นะครับไม่นับตัวเสริมนะครับ
เงินทองไม่ควร
ซึ่งจิมซึ่งสมาชิกได้แก่ เดกาเรด เดกาบลู เดกากรีน
เราเพื่อชี
เดกาเยลโล่ขวัญใจมหาชนนะครับแต่ยังไม่ใช่มันขวัญใจมหาชนผมเพราะขวัญใจสำหรับผมในฝั่งสไตล์น่าจะเป็นคิราเมพิงค์ <laughs> นะครับเออ เออเดกาพิงค์เออแล้วก็เดกาพิงค์เออครับ ต่อไปก็ อ่า
บุรีรัมย์
ต่อไปก็ต่อไปก็ชิชิเลสจากจากขบวนขบวนการผู้พิทักษ์อวกาศคิวเรนเจอร์นะครับ
ไปอยู่บุรีรัมย์
ครับโอ้
มาเรียนเชิญนะคะ
เออซึ่งมาแค่คนเดียวนะเป็นสมาชิกคนใหม่ล่าสุดเลย
กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์
นะครับเออ เออ ต่อไปก็ เออ สมาชิกสองคนจากขบวนการ
ขอเรียนเชิญเด็กบุรีรัมย์นะคะ
มนุษย์ห้ามนุษย์ไฟฟ้าเดจิแมน ซึ่งก็มีทั้งอัง
ขอให้รวยค่ะ
เดจิบลู เดจิกรีนอ่า
เลยจะไม่คิดอะไรไม่หรอก
ทำไมมาแค่สองคนวะเนี่ย ต่อไปก็สองคนจากสองสาวจากขบวนการซุปเปอร์โนวาแฟลกแมน
จะละ เงินเป
อ่าสมา ซึ่งก็มีทั้ง Yellow Four เอ้ยไม่ใช่ Yellow Flag โอ้ยสับสนระหว่างระหว่างแฟลกแมนกับไบโอแมนเออหน้าคล้ายกันเนี่ย แล้วเนี่ยเออ ครับ ต่อมาก็พิงแฟตเออทำไมมาแค่สองคนวะ
ฉายว่าเป็นคน
ต่อไปก็ห้าพี่น้องจากขบวนการแห่งโลกไฟแมนครับ
เป็นคนตะโก ห่า
อุ้ยทำไมซูมซูมแค่ห้าคนหลักไม่ได้วะเออ
ทำเยี่ยอะไรได้ ขนาด
ซูมซูมที่เหลือมาด้วยเลยแต่ก็ได้ก็เออซึ่งสมา
นุ่งสโลงออกมา
ซึ่งก็มีทั้ง
ให้ไป
ไฟเลสพี่คนโต
พับฟรีใส่ชุดออกมา
อ่า ไฟบลูน้องคนรอง อ่าไฟพิงค์น้องคนกลาง
ผู้เปิดปีสองพันห้าร้อย
และแพ็คคู่มาเลยกับพี่น้องฝาแฝดไฟแบล็กกับไฟเยลโล่ อ๋อ
เป็นเลย
ต่อไปก็สมาชิกจากไอ้สองสมาชิกจากขบวนการคอสมิกกิงกาแม
จากประเทศแอฟริกาและแอฟริกา
มากันเป็นสองพี่น้องมาเลยอย่างเวลาจะไป
แคนาดา
อัศวินดำ
โอ้ย
กิงกาเลส
อยู่เครื่องแบบ
ทำไมมึงมาแค่แค่สองพี่น้องว่าไม่ที่เหลือหายไปไหน
ฝั่งนั้น
และปิดท้ายด้วยสองสมาชิกจากขบวนการคลื่นไฟฟ้าเมกาเรนเจอร์มีทั้ง
หัวหลุดออกไปหมด
เมกาเรด
เจอสักคน
เมกาซิลเวอร์
ไม่ใช่คนไทย
ทำไมมาแค่มาแค่สองคนวะเนี่ยเออและนี่คือเราสมาชิกทั้งหมด
พบซึ้ง
เอ่อ ของใน Space Squad ของจากฝั่งซูเปอร์เซนไตครับที่น่าสงสัยก็คือ
มันจะทุบมือแรกออก
คือ ก็คือ
เปลี่ยนคนแล้ว
ไอเดกาเรนเจอร์กับ
เข้าไปทำหน้า ไว้มีเก็บ
กับไฟแมนเนี่ยทำไมนะมาทั้งขบวนการเลยมากันทั้งขบวนการแต่แล้วทำไม
ที่จับใบหน้าออกมาทำเขียน
แล้วแล้ว ที่เหลือนี่ถึงมาถึงมากันแค่บางส่วนเท่านั้นไงจริงๆก็พอว่าอยู่นะเพราะว่า
จะหน้าเข้า มีแต่เก็บกันทน
เออเพราะว่าชวนมาแค่คนไอเกียร์บันชวนมาแค่คนเดียวนี่หว่าแล้วแต่ที่เหลือนี่ทำไมมาแค่บางส่วนวะโดย โดยเฉพาะ
เด็กคือโครงสร้าง
โดยเฉพาะไอ้สี่ตัวนี้เนี่ยเออจากจากสองขบวนการนี่
ตั้งสมอง สมรภูมิ
ไม่มากันงี้ไม่รู้ไปชวนมายังไงวะถึง
ดาวประพัส
ถึงไปเข้าหน่วยแล้วทำไมไม่มาทั้งขบวนการเลยนะไอ้เด็ก
โยโกะสนิจัง
นะ แล้วทำไม
สถาบัน
เออ
โยโกะ กังโยโกะ
และไอ้ลองมาคือสองเออก็คือพวกนี้ก็เออ
นักกฎหมายอุดมการณ์
นะครับทำไมมาแค่บางส่วนวะ ไม่เข้าใจจริงๆนะซึ่งก็คือซึ่งสมาชิกทั้งหมด
อุดมการณ์ เขาลอ ลอ
ของ Space Squad ก็มีดังนี้นะครับ
เขามี
ไม่รู้จะมีเพิ่มมาอีกหรือเปล่าก็รอกันต่อไป
เลี้ยวก
ไม่รู้จะมีบทบาทไปเนี่ยอยากให้หน่วยนี้หน่วยนี้
ปทุม
นี้มีซีรีส์ของตัวเองนะเป็นซีรีส์ภาพพิเศษอะไรเงี้ยคือชื่อเรื่อง Space Squad อะไรอ่ะที่มี
วิทยุ
ที่เป็นตอนไอ้ที่มีที่เป็น
แห่งประเทศไทย
อะไรเงี้ยนะครับ อยากให้มีจริงๆ
ลองเขามี
นะตัวเองไม่รู้จะทำป่ะแต่อย่างตัวเองคงไม่สนใจไม่
เลี้ยวกทม กทม เขามีปทุม
ไม่ไม่สนใจไม่ใส่ใจอะไรหรอกมั้งเออตามสไตล์มันโน
กทมเขามี ตามนี้
ครับ อ่า ใครคิดเห็นยังไงกับ อ่าใครคิดเห็นยังไงกับคลิปเอ่อคลิปนี้นะครับก็ช่วย กดไลค์หรือจะกดอะไรถ้าไม่ชอบและกดติดตามนะและก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยว่าทำทำไม อ่าทำไมไอไอเจเจไอเจเจบูกับเจเจกีถึงมาเข้าหน่วยได้ทั้งอ่าแล้วอีกสามคนนี่หายไปไหน Yellow Flag กับ Pink Flag ก็ได้อีกสามคนนี่หายไปไหนมาเฮ้อ เออฝั่งพี่น้องที่เกาเล็กอะสวิงดำด้วยที่เหลือหายไปไหนเนี่ย นี่นี่ไอ้นี่ได้เมกาเละทำไมไม่มาทั้งขับการ เนี่ยฮะทำไมชวนเมกาเซมาเข้าด้วยวะก็ไม่รู้ว่าใครชวนใครแต่ไม่ทั้งกันนะครับเออเออไม่เข้าใจหลักการการชวนเข้าหน่วยเลยเข้าไหนไม่มาอย่างงี้ ครับครับ อ่า อ่าอันนี้ ครับซา สวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ ไอ้คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ว้าวว้าวว้าว